สวัสดีเพื่อนๆพี่รอบเย็นนะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ เราก็ถ่ายทอดสดนะครับ ทุ่งอ่าวเซอร์กิตนะครับปั่นเบาๆมีอยู่จริงนะครับ วันนี้ก็ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็มาทั้งหมดห้าลำนะครับห้าลำนะครับ รอบเย็นนี่จะมีปั่นทั้งหมดสามที่นะมีทุ่งอ่าวเซอร์กิต แล้วก็ปั่นในบางนะครับแล้วก็บึงขุนทะเลนะครับ พี่ๆว่างหรือสะดวกที่ไหนก็ไปได้ครับทั้งสามที่นะครับ เมื่อกี้นี้ที่จริงเรามานานแล้วนะครับเราลอยขันอยู่ขันเจ้าปัญหาอยู่นะครับ มันลืมรองเท้าว่าวันนี้ เรามาจอดยอรออยู่สี่แยกเขาศรีวิชัย ลำสุดท้ายนี่พี่เอกแอร์บ้านนะครับ ลำหน้าสุดนี่ตังศรีวิชัยนะครับ สะดุดอีกแล้ว แก้ไม่หาย ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่ามันสะดุดต้องขออภัยนะครับ เนี่ย มีคนมาจับกระจกมอไซค์ผมอีกแล้ว พอจับกระจกมอไซค์ปุ๊บผมไม่สามารถมองข้างหน้าได้เดี๋ยวปรับกระจกมอไซค์ก่อนนะ ใครมือบอลจังเลย ผมมองรถหลังไม่เห็นครับ มีคนมาจับเดี๋ยวนะครับ ถ้ามันจะสะดุดนะครับต้องขออภัยเลยนะครับ เพราะผมแก้เฟิร์มแวร์ไม่ได้ครับ ผมจำรหัสเฟิร์มแวร์ไม่ได้ครับตอนนี้ แก้ไม่ได้เลย ไม่รู้จะเป็นอีกนานเท่าไหร่นะครับก็พยายามใช้ความสามารถอันสูงสุดนะครับกำลังหาวิธีแก้ให้ได้อยู่นะครับ เฟิร์มแวร์มันต้องอัพใหม่นะครับ ถ้าอัพมันก็จะหายเลยครับเพราะว่าผมไปผูกไว้กับ LiveU นะ ที่จริงถ่ายทอดสดมันต้องใช้ LiveU ในการถ่ายทอดสดนะครับ ผมขี้เกียจเอามาครับมันเนี่ยมันสะดุดอีกแล้ว มันก็เลยทำให้สะดุดตลอดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานรอบเย็นนะครับของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ สะดุดไปแล้วห้าครั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็เฟี้ยงเข้าป่าไปเลย <laughs> รำคาญ แก้มาผมแก้มาจะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแก้ไม่หายเลย ไม่อนุญาตไม่อนุญาตอย่างเดียวเลย แม่ตังศรีวิชัย ตอนนี้เราปั่นอยู่เส้นทุ่งอ่าวนะครับ ทุ่งอ่าวลีเล็กนะครับ ความเร็ววันนี้เราตั้งแค่สามสิบห้านะครับ ไม่มียิงทุกกรณีนะครับ ปั่นไปนิ่งๆแบบนี้ครับ เนี่ยสะดุดครั้งที่หก พี่บอกว่าเสียดายมาไม่ทัน วันนี้เราออกช้ามากครับห้าโมง กับห้าสิบนะครับวันนี้ ไว้วันอื่นได้ครับไว้วันอื่นได้ วันอื่นค่อยมาได้ครับ พี่เอกอยู่ลำสุดท้ายนะ อันนี้ขันเจ้าปัญหานะครับวันนี้มันลืมรองเท้านะครับ ดีไม่ให้มันใส่รองเท้าแตะปั่น ข้างหน้าจะเป็นโค้งขวาหักศอกนะครับ ไปดูรถหน้านะครับ สะดุดครั้งที่ครั้งที่หก ตัวแรงเข้าตาครับ เดี๋ยวตัวแรงเข้าตาอยู่หลังก่อนนะครับ พี่ พี่หนุ่มบอกกลัวไส้แตก <laughs> พี่หนุ่มวันนี้ก็ปั่นช้าจริงตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สามสิบเอ็ดเองครับ พี่ไพศาลบอกว่าเสียดาย เสียดายไม่ได้ไปปั่น พี่ไพศาลเดี๋ยวเจอที่ร้านโรตีก็ได้ครับปั่นเสร็จแล้ว ทีแรกก็รอพี่ไพศาลอยู่ด้วยครับเขาบอกพี่ไพศาลประชุมอยู่ครับ ก็เลยออกมาเลย สั่นหน่อยนะ สะดุดครั้งที่แปด <laughs> อ๋อ ทีแรกผมกะจะลบแอปออกนะครับแล้วลงใหม่นะ ผมกลัวลบออกแล้วดำเนินการไม่ได้ตอนนี้ยิ่งไปใหญ่เลย ต้องให้มันติดไว้อย่างนี้ก่อนครับ ตอนนี้กำลังให้เพื่อนผมที่กรุงเทพแก้ไขให้อยู่นะ หาวิธีอยู่นะ พอผมเอาเข้าไปผูกกับระบบไลฟ์ยูแล้วมันมันจะมีปัญหาถ้าเกิด เราไม่ถ่ายทอดถ่ายทอดสดผ่านระบบไลฟ์ยูนะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สามสิบสี่ครับ ซ้ายจอด ปั่นช้าๆเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเรียงๆครับ หน้าหมา เส้นนี้ตัวแรงเยอะมากเลย ตัวแรงเข้าตายอีกแล้ว สายมอไซค์จอด อยู่ด้านหลังครับ สะดุดโอ้ยสะดุดสิบครั้งแล้วสะดุดเยอะมากเลยเนี่ย เวลาคนดูก็เบื่อนะครับเวลาดูแล้วมันสะดุดมันเสียอารมณ์นะครับขนาดผมคนถ่ายผมยังเสียอารมณ์เลยครับ แต่ต้องขออภัยด้วยครับผมไม่สามารถแก้ไขได้เลย มันเป็นระบบที่ ผมผูกกับตัวกล้องถ่ายทอดสดเป็นเป็นไลฟ์ยูครับ ผมใช้เฟิร์มแวร์อันแรกอัพแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ผ่านครับผมใช้ทุกอย่างทุกวิถีทางแล้วครับ ผมทำทุกอย่างทุกกระบวนการแล้วมันก็ไม่หายครับ มันผิดพลาดคือวันนั้นผมไปอัพ ไปอัพทีเดียวสองอันรวมกันครับ มันก็เลยทำให้มันไม่แยกมันไม่แยกเฟิร์มแวร์ มันไม่แยก A กับ B ครับมันเป็น สัญญาณหายนะครับเมื่อกี้เนี่ย มันขึ้นว่าให้ปิดแล้วเปิดใหม่โอ้โหยิ่งไปใหญ่เลย ก็ต้องขออภัยนะครับผมจนปัญญาครับไม่รู้จะแก้ไงด้วยครับ คือตอนเนี้ยหาวิธีแก้อยู่แต่ยังแก้ไม่ได้เวลาถ่ายสดถ่ายทอดสดมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ พี่ๆก็อาจจะเวียนหัวหรือรำคาญนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ ทำดีที่สุดแล้วครับ <laughs> อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมมีผมก็ทำหมดแล้วนะครับ ทำไม่ได้ครับ ผมว่าผมเทพนะก็ยังยังไม่ผ่านเลยครับ ตอนนี้กำลังให้เทพที่กรุงเทพช่วยอยู่นะเพื่อนผมนะ เนี่ยปั่นช้านะครับความเร็วสามสิบสามครับ เบาๆนิ่งๆเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะครับเดี๋ยว ร้อยเลยโค้งนี้ก่อนนะครับ เพราะแต่เนี้ยมันเข้าหมู่บ้านรถเยอะครับ ด้านหน้านะ ตัวแรงเข้าตาเนี่ยเจ็บตา ตอนนี้พี่เอกเจ็บขานะครับ เมื่อกี้ไปนั่งนวดน้ำมันอยู่ อ้วน เด็กครับเด็กแซวเด็กแซวเด็ก ไปเรื่อยๆครับไปช้าๆครับ ผมจะถ่ายทอดสดให้ชม จนออกไปข้างนอกนะครับ โอ้ยตัวแมลงชนตาผมเมื่อกี้เจ็บเลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องเอาแว่นตามาใส่แล้ว ชนสองข้างเรียบร้อยเลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สามสิบห้านะครับ คือวันนี้เราล็อกความเร็วครับไม่ให้เกินเนี้ย ไม่เกินแน่นอนนะครับ ถึงร้านโรตีก็ทุ่มครึ่งแล้วขั้นต่ำ เพราะว่าเราจะวนขึ้นสะพาน สะพานกองบินนะครับสะพานหัวเตยนะครับวนกลับมานะครับ เข้าเส้นที่ปั๊มปตทเหมือนเดิมนะครับปตทวัดปิงครับ เราต้องให้จักรยานไปก่อนนะครับ เพราะว่าทะลุด้านนอกแล้ว ตอนนี้เราทะลุทุ่งอ่าวนะครับ สี่แยกทุ่งอ่าวศูนย์การเรียนรู้นะครับ เมื่อย นะครับถ้าผมอยู่หน้าเนี่ยมันดูรถยากค่อนข้างเงี้ยปลอดภัย เพราะทุกอย่างที่เราทำต้องเน้นปลอดภัยนะครับ จะเอาสนุกเอามันไม่ได้นะครับต้องปลอดภัยต้องมาก่อนนะปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะครับเรื่องการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วของกลุ่มจักรยานที่ผมไปด้วยทุกครั้งนะครับ ผมเน้นความปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่จ้องจะจะถ่ายทอดสดไม่ใช่แล้วหรือจะถ่ายภาพไม่ใช่เลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราถึงวัดบางปอครับ ซ้ายซ้ายซ้าย ลำหน้าในตังศรีวิชัยนะครับ ก็แจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับพี่ๆขอมานะครับ ว่าพี่ๆไม่ได้ดูเพจหรือ เฟซบุ๊ก นะครับไม่มีเวลานะครับผมก็ตั้งกลุ่มไลน์ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์มาแล้วนะครับ พี่ๆก็ไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับเผื่อมีกิจกรรมหรือปั่นไปไหนเงี้ย ผมก็จะแจ้งที่กลุ่มนะครับ แจ้งทั้งกลุ่มทั้งเพจผมแจ้งทุกช่องทางครับแจ้งหมดนะครับ พี่ๆจะได้รู้ครับ เนี่ยตอนนี้เราปั่น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ตัวนักปั่นก็จะแดงเห็นไหมครับ อากาศดีนะครับไม่มีฝนนะครับ ซ้ายจอดนะ ใครบังคับอยู่เนี่ย อ๋อบังคับพารามอเตอร์นะครับโดยไม่มีคนขับเห็นไหมครับ พี่เอกแอร์บ้านนะครับ หัวลาก ความเร็วอยู่ที่สามสิบห้านะครับ ความเร็วนิ่งๆนะครับสามสิบห้ายืนนะครับ ระวังซ้ายระวังซ้าย ตอนนี้เราถึงคอกม้านะครับ คอกม้าแข่งนะครับตอนนี้เราถึงคอกม้าแข่ง อันนี้ท้องฟ้าก็เป็นสีแดงแล้วนะครับ เพราะพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่นะครับกดติดตามช่อง Channel YouTube นะครับปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับ สาระดีๆอัดแน่นเพียบนะครับ เพจก็ปั่นทุกที่ที่มีทางนะ แล้วเป็นโค้งครับข้างหน้าโค้งซ้ายและโค้งขวานะครับ พี่ๆถามว่ามีเทคนิคถ่ายทอดสดยังไงนะครับที่ inbox มาถามนะครับผมก็ คือ คือผมถ่ายมานานแล้วครับมันมันจนมัน เกิดความชำนาญนะครับเกิดความชำนาญครับ ก็เลยสามารถถ่ายทำคนเดียวได้นะครับ ถ่ายมา สี่ปีแล้วครับผมถ่ายมาสามสี่ปีแล้วครับ จนชำนาญแล้วครับ ท้องฟ้าแดงครับ ต่อไปก็จะเป็นขันเจ้าปัญหาครับ ตอนนี้มันลืมรองเท้านะครับ ฉายามันคือเจ้าปัญหา ปัญหามันเยอะ วันอาทิตย์นี้ที่เราจะปั่นไปกินเงาะนาสารนี่ผมแจ้งยกเลิกก่อนนะครับยกเลิกนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแถวนั้น มีคนเป็นโควิดเยอะนะครับก็เลยยกเลิกนะครับยกเลิกนะครับ ซ้ายจอดนะซ้ายจอดซ้ายจอด พอหลุดโค้งมาเจอซ้ายจอดนะครับ ถ้าเรามีมอไซค์นำอยู่มันก็จะดีนะครับเราสามารถบอกได้ครับมันปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตอนนี้ขันปั่นอยู่ที่ความเร็วสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี่ผมจะให้จักรยานไปก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> พี่เอกกับพนมไล่กันอยู่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นโค้งครับต้องให้จักรยานไปก่อนนะครับ หน้าเป็นโค้งครับเนี่ยก็ให้จักรยานว่าโอ้ยเอี้ยวตัวเยอะเจ็บ ไหนครับมันเป็นโค้งนะครับโค้งหักศอกซ้ายขวาเลยครับอันตรายครับ ตอนนี้สะพานรถไฟก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราขึ้นก็ต้องขึ้นสะพานรถไฟนะเห็นท้องฟ้าใช่ไหมครับท้องฟ้าสวยครับวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานรอบเย็นนะครับ ทุ่งอ่าวเซอร์กิตไบค์นะครับ ผมจะต่อท้ายคำด้วย bike ครับ bike คือจักรยานนะครับ <laughs> จะสะเทือนนะครับ แล้วเราจะปั่นขึ้นสะพานเนาะ สะพานที่สร้างใหม่เนี่ยครับ แต่ผมไปอยู่ด้านหน้าแล้ว นี่นะ เนี่ยสะพานสร้างใหม่ครับเห็นไหม ข้างบนนี่กระท่อนกระแท่นหน่อยครับลาดยางไม่เลี่ยมเลยครับข้างบนเนี่ยโอ้ยตายเสียชื่อหมด ลาดยางไม่เลี่ยมเลยครับบนสะพานเนี่ย เป็นเนินเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ พี่เอกยิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอลงมาแล้วถึงวงเวียนแล้วผมจะจบการถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวออกไปเส้นนี้ มันเริ่มแสงเริ่มน้อยนะครับจะได้คอยดูแลจักรยานได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานรอบเย็นนะครับ ของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ทุ่งอ่าวเซอร์กิตไบค์นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ